ศัพท์เทคนิควันละคำวันนี้ EP ที่ สี่ นะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกับคำว่า choch หรือว่า Change of Structure กันนะครับ ซึ่งบทนี้ก็จะมี สี่ ประเภทบัญชีนะครับ ที่ไฮไลท์เด่นๆเนี่ยก็จะเป็นบัญชีโปรนะครับ หรือว่าใครแบบว่าสายเทรดสั้นแบบคือไม่อยากได้ spread เลยอะ spread เริ่มต้นจากศูนย์ไงก็สามารถเปิดบัญชี zero ได้นะครับ การเปิดบัญชีเนี่ยทุกคนก็สามารถกดคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ Change of Structure นะครับหรือว่า choch เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณการกลับตัวชนิดหนึ่งนะครับซึ่งมันจะต่างกับ บี โอ เอส นะหรือว่า Break of Structure นะครับแล้วกราฟเนี่ยเกิดการทำ lower low ลงไปนะครับหรือว่าการเกิด choch ตรงนี้นั่นเองนะครับนี่จะเป็นสัญญาณ change of structure นะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับ บี โอ เอส นะ บี โอ เอส เนี่ยก็จะเป็นการ break out trend ลงไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นตามเทรนลงไปนะครับถ้าดูจากกราฟจริงนะครับอย่างเช่นลักษณะแบบนี้กราฟเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นมาใช่ไหมครับตอนช่วงแรกใช่ไหมนะครับการเกิด choch เนี่ยเราจะใช้ low นี้เป็น low หลักนะครับเนี่ยซึ่งถ้าราคาเนี่ยมัน break out นะครับทำ lower low นะครับเนี่ยทำ lower low แบบนี้ก็จะเกิด choch หรือว่า change of structure เพื่อที่จะกลับตัวลงไปในอนาคตนั่นเองนะครับอย่างเช่นถ้าราคากลับตัวขึ้นใช่ไหมครับตอนแรกเนี่ยกราฟก็จะเป็นเทรนขาลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับเราก็จะใช้ high นี้นะครับถ้าราคาเนี่ยมาทำ high สูงขึ้นนะครับนี่แหละก็จะเป็นสัญญาณกลับตัวขึ้นนั่นเองนะครับ